เครียด ผมไม่เครียดได้ไงมันก็
ครับ
ไอเราก็อดไม่ได้เนาะ เออมึง
เป่าปี
เป่าคุย
ไม่
เป่าคุย เป่าปีเป่าคุยนั่นแหละ
จริงๆเนี่ยครูใหญ่ผมผมบอกเลยผม ช่วงนั้นผมเครียดอย่างแรงเลยผม
กูเครียดตั้งแต่
ผมอยู่กระท่อมเลย
กูเครียดมาตั้งแต่ไอ้เรื่องโดนจับอ่ะมึงจะให้กูเห็นหน้านะมึงมาปั๊บมากล้าหาหน้าอะไรแต่กู
เออ ไม่กล้ามาหาเราเลย
ปั๊บมาปั๊บมาคุยเฮ้ยปั๊บ จัดการเลย พวกไอ้อีพวกอะไรนี่ก็เตรียมโอ้ย
เออมันจะจัดการเลย
แล้วแล้วมาหลอกไอ้พวกไอ้พวกโคเฮ้ยโดนจับอีกอ่ะ
นี
ดูว่าเออ่ไม่เครียดเออไอ้ลุยไอ้อะไรไอ้นี่เออไอ้กินลุยเออเออเออโดนอีกเออ
พวกไอ้ ไอ้ ไอ้ลุย
ไอ้นี่เจ้านี่เออ
ลุยไอ้
ไอ้ลุย
ไอ้เอด้วยนี่
ไอ้ไม่เล่น
ไอ้เอไม่โดน
เอไม่ใช่เหรอ
เออเออ
ไอ้ลุยนู่นน่ะลูกตา
ตาอะไรวะที่ใกล้กูน่ะ ตาเรา
แต่
ตาเรา
เออ
เรา
ตาย
หลวงพ่อ
ที่แกทำประตูหน้าต่างน่ะ
แล้วเออ
หลวงพ่อเราไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่สริต
นี่ไม่ใช่ตะริน
อ่ะ นะเดี๋ยวกูจะเล่าบรรยากาศเพราะมันอยากรู้ว่ากูจีบผู้หญิงไงใช่ไหมเออได้รู้เออ
เออ
ผมดู
รู้ เออผมรู้ไอ้ไอ้
นู่นผมไปพนมรุ้งผมไปมาแล้ว
เอาไอ้ตี ตีเอาอยากรู้เริ่มเริ่มสาเหตุเริ่มต้นไหม ก็จากภูกระดึงนี่แหละใช่ไหมตี
พี่ใหญ่
ไอ้หมูฟังเออฟังเดี๋ยวจะเออเราไปจะไปภูกระดึงนี่แหละ
ผมไป
ไป
ภูกระดึงไหนพนมรุ้ง
ให้ครูโรงเรียนลาไป
ไปพนมรุ้ง
สามคนเลยน้อยตี ในนั้นอ่ะ
พนมรุ้งไปพนมรุ้ง
ไอ้หมู เอามึงฟังของสาเหตุว่ามันเป็นแบบไหนถึงถึงไปมาเป็นไปมาจีบครูอีกนี่นะ ก็ไปภูกระดึงเขาห้ามเอาแฟนไปใช่ไหม ไปปั๊บมึงดูมันไปอะไรนะไอ้ตี
ไปมันจะ มันจะผิดกัน
เออไปมันจะผิดกัน
มันจะทะเลาะ
ดี
เออเออ
กัน
ดีดี
ไปไปได้ทะเลาะกันแล้วกลับมารู้ไหม
ผม
สาเหตุการทะเลาะ
อย่าอย่าให้ผมเปิดเผยนะ
อ่าสาเหตุการทะเลาะไอ้ตีว่าเกิดจากอะไร
แหมมัน
สาเหตุ
ของหนัก
ของของนักอะไร จะลงหอไหมที่เรียกว่าจะลงหอไหมล่ะ
อยู่กระท่อม
หอกระดิ่วโอ้หอกระดิ่ว
พี่ตีอยู่กระท่อมเนาะ
เออ
อยู่กระท่อมเนาะ
เออ
ครูอิงไปหาเรา
เอออย่าเพิ่งพูด
พากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นเหรอ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเออ
เอออย่าพูดพูด โอเค
เอาเอาเอาเล่าความเป็นมาเริ่มต้นก่อนหน่อยตี
ชนะก่อนเลย
ไป
นี่แหละเป็นตำนานอิโคมิ
เออ ตำนานเออเออ
กับอีกมีเลย
กับโอโยโนะ
เออ
ครับก็ผมกับอีกคนนี้เลย
แต่อ้วนนี่ฉายาโอโยโนะนั่น
เออ เออโอ้ยเออ
เออนั่นแหละ
แล้วกูฉายาอะไร
เออ
เออกูเอาที่มึงตั้งฉายาพวกมึงตั้งฉายากูว่าอะไร
เออพี่ที
ไอ้หมูเอ็งตั้งฉายาพี่ว่าอะไรเอา มีฉายาไหม
อีคาตะ
ฮะ
อีคาตะอีกาโต
ที่บอกไม่มีใครได้ยินหรอกเนาะ อืม
โอ้คาตะเนาะ
แต่แต่นี่ มหาเรียบกันตระเออ
อีคตาคาซีเอ
เออไอ้ตี
เย้
ไอ้นี่มหาเรียบกันตระนี่คนคนตั้งเอออีกคมนี้ไอ้ไอ้ไอ้คม
อี
คัน
ไอ้ตี
คนนี้
ตาบาชิบิ
ไอ้เออ
เออสิวิ
ไอ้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 ตี
คาราเกะ
ไอ้ดง
เขาตั้งอีกคมนี้ใช่ไหม
ไอ้คาราเกะวาชิโน
ครับ
เออไอ้ตีอีกคมนี้ใช่ไหมกูใส่นามสกุลให้จังเอ๊ะไงเออ
เออจังเอ
อันนี้กูใส่นามสกุลกันตระไงเออมาเรียบ
เออจังตา
จังเอคาบี
กันตระ
แล้วมีโอโยโนะอีก
โอ้ยโนเออ
เออโอ้ย
ไอออสล่ะฉายาไอออสอะไร
ปากมอย
ปากหมวยใช่
ปากบอย
โอโอโอยูโนคิคุเออโอ
ไหมเอออันนี้เวสสันดรเออ
เป็น
ยูโนคิคุ
เออ
สันดอน
เออเวสสันดร
เป็นสันดอน
กูแล้วกูฉายาอะไรวะ รู้ไหม มันเป็นช่วงเนี่ย
จำจำอะไรไหม
ช่วงหนึ่งเนี่ยฉายาหมอผีใช่ไหมเออใช่ไหมรู้จักฉายาหมอผีไหม
เออ
เข้าใจ
อันนี้
ใครคนเรียกรู้
พี่หมี
อันนี้อันนี้อาอุชิโอ
หมอผีใครคนเรียกรู้ไหมตี
ครับครับ
ไม่รู้ใครคนเรียก ไอออส
โอชิโน
เออไอออสจะเรียกกูหมอผี
ไอ้หมอผี
เออถ้าไอโดมจะเรียกไอโดมจะเรียกอะไรวะไอตีไอโดมจะเรียกอะไร
โอชิโนยาซากิ เออคากิเบะ
เขาเรียกอะไรวะ
ทึด
ดงป่าป่าปลาเมาะ
เออไอทึด เออไอทึดเออฉายาเออฉายากูกูเรียกนะ
ครับดี ครับ
ฉายาแต่ละคน
มึงไปเล่นกับไอ้ของนี้มันพูดญี่ปุ่นเป็นเนี่ยมึง
อืม อืม
เออ
ไม่ธรรมดาเลยคนนี้
อีคงนี้
โอ
เออ
เฮ้ย
โยโนะเลย
อีคงนี้มันตาย
เออ
เออโอ
แล้ว
เออ
โยโน
เฮ้ย
ตะเวย
ไอ้มีอะไรรู้ไหม
โอโยโน
เมียกู
คิคากิ
เฮ้ยเมียกูเมียกูหญิงตั้งฉายาให้กูว่าไงรู้ไหม อยากรู้ไหม ปรมาจารย์อืมเลยปรมาจารย์เขาอะไรเขาเวลาเขาเครียดเออปรมาจารย์ดูเฮ้ยพี่
จานเท่านี้
ไอ้
เอ้ย
ฉายาเนี่ยเขามีแต่คนอื่นตั้งให้ใช่ไหม
พี่ใหญ่
แต่อันนี้อ่ะ
พี่ตีไปเปล่า
เขาเขาตั้งเองเขาตั้งเองเขาเป็นอภิมหาปรมาจารย์เขาตั้งเองเนี่ยโอ้ฉายาเขาไม่มีใครตั้งเองหรอกใช่ไหมตี
พี่ใหญ่ ไอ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 
อืม อะไร
ตอนนั้นพี่ตีไปหรือเปล่าตอนไปหาครูอิงครั้ง
ไหน
ไม่ได้ไป
แรกเลย
อืม
พนมรุ้งอ่ะเออเออ
เออเออเออครั้งแรกเออ ครั้งแรกไม่รู้ใครไปว่ากู
ผมเออคนแรกเลย
พ่อพ่อตาเขาจะเป็นแบบไหนว่าอะไรปั๊บเออว่าน้อยไอ้หมูเออ
ผมไปใหญ่ไปนั่งอยู่บ้านแก
ไม่รู้ว่าเอออันนี้นี่เป็นจริงเขาได้ไปบ้านเขาครั้งแรกนะเออ
นู่น หลังพนมรุ้งนู่น
อันนี้
บ้านแกอยู่หลังพนมรุ้ง
เอออันนี้เขากำลังยกอยู่เดี๋ยวงานที่เขาไม่สนใจเลยเพราะเขากำลังยกบ้านมาเออตอนนี้นะ
เออครั้งแรกน่ะ ครั้ง ครั้งแรกน่ะไปไปหาครูอิงเนาะพี่ใหญ่จีบสาวนะครั้งแรกนี่
เออ
ผมไม่เคยเห็นพี่ใหญ่จีบสาวครั้งแรก
เออเออ
โอ้แกพาไปเนาะไปอีกคนนี้ด้วยผม
เออเออเออ
เออไปหลังพนมรุ้งอ่ะ
เออ
บ้านแกตรงนั้นเนาะ
โอ้อีกคนนี้ไปด้วยนี่
ผมไปด้วยอีกคนนี้ก็ไปเนาะ
เออ
ไป
เออเล่าที่กูจำไม่ได้เออ
ไปนั่งกินเหล้าอยู่หลังบ้านแกตรงนั้นเนาะบ้านครูอิงเนาะผมจำได้ผมจำได้
เออใช่นี่พ่อ ไม่ไม่ค่อยถูกกับเป็นกับพ่อตาเลยดีแต่แต่แม่ยายนี่
เออ
เดี๋ยวดีเออแม่ยายรักแต่พ่อตานี่เหมือนไส้อะอยากให้เราเอาใจกูไม่เอาใจหรอกเออ
โอเคโอเคเดี๋ยว ก็ ไอตอนนั้น ฮะพี่ใหญ่ช่วงนั้นเรากินเหล้าเนาะกินอะไรเนาะเดี๋ยวไปว่าไปเป๋เลยเออ น่าไม่คือ
เออดูไว้ฉายาพ่อตาตั้งให้เนี่ยไอ้หัวล้าน
เออละ โอ้ตะเปเออ
เออเออ
ไอ้หัวล้านเออ
ไอ้หัวล้าน
ไอ้หัวล้านเนี่ยพี่ใหญ่จะตั้งให้
เออ เวลาต้องต้องพูดสำเนียงนางรองเอ๊ะมึงต้องพูด
ไอ้
เออ
สำเนียงนางรองเอ
ไอ้หัวล้าน
เออ
อ
เลยเลยมาตะโกมาหน่อย
เออ
เลยมาตะโกมาวันกิโลหนึ่งหรือสองกิโลเลยบ้าน
เออเขาเรียกว่า
ถึงบ้านครูอิงเลย เออไอ้หัวล้าน
อะไรวะ เนอะดอนขวางดอนขวางตรงโค้งพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปดิเขากำลังสร้างบ้าน
อืม
ของเขาดิแหละ
บ้านครูอิงอยู่แถวนั้น
หลังมองไปข้างหลังก็เป็นปราสาทพนมรุ้งเลยไงอืม
ครับผมนั่นแหละคุณลุง
เหมาะตรงนั้นเหมาะอย่าง
โอ้ถ้ามัน
โลเท่าตะโกหน่อยนึงมันถึงกิโลหรอก
อืม
ตรงนั้นเลยบ้านครูอิงเลย
ที่เขาน่ะ
แบ่งให้แบ่ง
ถ้า
ผมจำ
มองไป
ให้แล้ว
ได้
ข้างหลังมันน่าจะ เป็น นั่นเนาะเป็นวิวเป็น
อีซื้อบ้านราคาแปดหมื่นมั้ง ยกมาแล้วก็ บ้านเขาทำอีกหมดเอาใส่อะไรเรียบร้อยก็ประมาณแสนหนึ่งนี่ต่อเติมอีกไม่รู้งบเท่าไหร่เขาดอก
ไหน
แล้วแต่
น่าจะ
บ้านบ้านพ่อตา
เขาเลยนะ
บานปลายนี่บ้านผู้หญิงเดี๋ยวนี้
นะ อ๋อ
มันจะบานปลายไงขยายออกข้างหมด ยกสูงอ่ะ ไม้ก็ไม้ของเราเนี่ยผ่าจากนี้ให้เขาเนี่ย
ก็ไม่เป็นไร
อืมแต่นั่นแหละก็คือเหมือนกับ เราอ่ะ อยากสนับสนุนเออ
ลงทุนให้เขา ลงทุนให้เขา
แต่เราไม่มีตังค์อ่ะเงินอยู่เขาหมดเนี่ย
เออก็ครูอิงเนาะ
เออ อืม
ไม่ใช่ธรรมดาไหนครูอิงเนาะ
เอาวิถีชีวิตอ่ะ เอ้ยวิถีชีวิตอ่ะ โทรศัพท์กูเขาดูข้อมูลได้หมดเปิดได้หมดอ่ะแต่โทรศัพท์เขาปั๊บ เราดูของเขาไม่ได้อืม
ครับ เออ
อันนี้คือบางที เงินปั๊บ เขาได้ไหมเราไม่เคยสนใจแต่เงินเราทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาดูหมดนะดู
อืม
สลิปดูอะไรปั๊บ
อืม
แล้วก็ หายไปไหนทำอะไรโอ้ แต่เงินเขาเราไม่รู้เรื่องเลยไหมคือที่ไม่อยากไปยุ่งอ่ะ จนไอ้เนี่ยจากวันเกิดเนี่ย เราตั้งงบไว้แค่ง่ายๆเนาะประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนาะ
อันนี้มันก่อสร้างอะไรอีกปั๊บโอ้ เงินหมดเนี่ยเลยว่า เหลืออยู่ประมาณห้าพันเนี่ย กินไปไหนกินไปกูเอาแบบง่ายๆเลยเพราะว่ามันไม่มีเงินไงกับเขาก็มางอนเราอีกไง ไม่ไม่ไม่เห็นเข้ามาเลยไม่ค่อยเข้ามาแต่ไม่ ใส่ใจทั้งงานจะเริ่มพรุ่งนี้ มันช่วยดูแลไง มีแต่ ต่อไปก็จะมีแต่พวกเราช่วยกันดูแลใช่ไหม
ก็มีมีกี่คนนะเรียกพี่ตี
ง่ายๆเราไม่ชีวิตอะมาเนี่ยเชิญมาปั๊บต้องใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะไม่ใช่
ครับ
ไม่มีไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อย่าใช้ชีวิตแบบเนี้ยเจอคุยกันนั่ง
ฟุ่มเฟือยนะไม่ใช่ฟุ่มเฟือย
เจอกลุ่มนานๆเจอกันเนาะเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนวันนี้มีความสุขเพราะ
มีความสุข
ต่อไป เจอกันอีกอาจจะมีบางคนหายไปใช่ไหมตี
ใช
เอ่อนั่นแหละ
ไม่รู้กี่ปีเลยจะได้เจอเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อืม เราตั้งแต่เด็กเนาะเราอยู่กันตั้งแต่เด็ก้มาเนี่ยอืม
โอ ยอยู่แต่เนอะนี่
ผมไม่รู้ว่า ผู้ใหญ่จะไปก่อนผมหรือผมจะไปก่อนผู้ใหญ่
เออนั่นแหละ เออ
<laughs> น้องพี่ตีเนาะ
กลับมาหาเรื่องด้วย
เห็น
ครับ
เอ้ยร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวก็ไปเจออุบัติเหตุปั๊บลูกปืนมาเข้าปั๊บแข็งแรงปั๊บก็ไปเร็วเหมือนกัน
อืม เออ งงเหมือนกันเลย
ใช่ไหมตี มันอยู่ที่การใช้ชีวิต
โอ้แต่ก่อน นอนกินเหล้ากันในหลุม
อืม
อืม ล่าสัตว์นี่แหละรูปขาวดำไอ้ทุกคนเลยกูลง
กับหมอหมา
อืม
ครับ
ลงไว้ ก็
อยู่กับหมอหมานอนอยู่
อืม อืมหมอ
ใน
มามอมี่เนี่ย
เออ
ผมไม่เรียก
อาม่ามู
อาม่าอามูยายไรอาม่าอามูเออ
ว่าหมีหรอกกูเรียกว่าหมา
ยายไรเฮาเลยอามู
เออ
นู่นน่ะ
เพราะเพราะสมัยเราเป็นเด็กอะพวกเราอะไปนอนกินบ้านใครก็ได้
เอ อกินอีก
โอ้
เออไปบ้านไอ้หมานี่กิน
ยิงยิงปืน
กินอยู่
กิน
อ่ะ
นู่นแหละ
เป็นแหล่งศูนย์รวมเลยตอนที่เป็นวัยรุ่นอะแต่ก่อนนะบ้านไอ้หมาเนาะ
เออ
เออ
เออไปปั๊บโหสมัยเป็นรุ่นพ่อไอ้แหลม
เออ
ไอ้แหลมก็ให้วะเออ
ไอไอเกรียงด้วยตำรวจเกรียงด้วยไอ้ขมิ้นเคิร์ฟนู่น
เออ ไอ้นายตั้งแต่
เจอบ้านพี่ใหญ่ไหนตรงนั้นเลยตรงบ้านไม้เลย
แยกกันมาเออ ไอ้ตอนหลังมาก็ไปไปยกกระท่อมอยู่ทุ่งนานี่เป็นแหล่งศูนย์รวม
ก็ เออสุลม
แม้กระทั่งช่างสารก็ไปได้เมียไปติดไปติดโอยองเนาะ
กินแมวเนาะ ฮะพี่ใหญ่ กินกินแมวเนาะ
เออ
ฆ่าแมวกินเหรอ เออกินแมวเฉยเลยกับพี่ใหญ่อะ
ไม่ แต่ก่อนนอนอยู่ มัน มันจะมี เขาเอิ้นบวกคุ้ยนะ
เออ
เออ แง่นี่
นอนอยู่นั่นแหละ กูสาดปั๊บนอน กินเหล้า
ครับ
สามวันสามคืน ไปกินข้าวกับยายพวน
เออ
เออ
ไม่ได้ยายป่วนจะทำกับข้าวกิน
เออ
ครับงั้นเลย
ยาย
แต่ตาอาร์ตก็สนุกดีชอบมาคุยด้วยกับไอ้พวกเรากินเหล้า
เออ
โอ้
แกก็ไม่กินเท่า
แกฉีกงัว
อืม
ไหร่หรอก
ฉีกควายเนาะแกก็ ตำสาวของแกเนาะ
นอนในหลุมบัวคุ้ยเนาะ
เขาเห็นอยู่พี่ตีเห็นอยู่
นอน
ครับ
เกียกอยู่หันแหละ
แต่ โอ้ตั้งแต่แม่ยายซีนู่นแล้ว
แต่ยายปวนน่ะ
เฮ้ยรู้ไหม
ครับ
ก็ไอ้ไอ้พี่ได้จีบเป็ดอยู่นะช่วงหนึ่งจะไม่รู้ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าหมอเถียนจีบไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม
ตอนน่ะคือ
หืม
เออไม่รู้เรื่องเลยเนาะว่าเออไม่รู้เรื่องจริงเด้
ไอ้เทียนน่ะ
จนอ่ะ
มันมาได้กับอีเป็ดนี่
นั่นแหละจนอ่ะ
ทุกวันนี้ติดเตียงเลย
เออแค่นั้นแหละ
ติดเตียงอยู่
เออ
ไหนว่าตาย
ยังยังยังติดเตียง
ยัง
ยังไม่ถอดใช่ไหม
อยู่
ไอ้หมูไอ้ไอ้หมูไอ้หมูอย่างมันไส้นี่หมูชอบดูถูกหมูนี่
ครับยังไม่ถอด ผมไม่ชอบ
เออ
ผมไม่ชอบ
หักเลย
เออ
มึงไปข้างหลังมึงไปหักข้างหลังเนี่ย
ผมไม่ชอบ เออมั่วอีหลีพี่ตี
หมอมองปั๊บอยู่กับเรานะพอเขาเขาเป็นตัวไงปั๊บเขาชอบวางมาไหนตีทำเหมือนตัวเอง
เพราะว่าเป็ดมันดูอะไรตลอด พี่
กูเป็นครูกูไม่สนใจเออ
พี่ใหญ่ พี่อีทแกยังอยู่ดิพี่อีทแกยังอยู่เฝ้าเตียงเช็ด
เออ เออ
เช็ดตัวเช็ดอะไรให้
ไม่ต้องเช็ดหรอก
อืม เออเออ
หักสายยางเลย
เออ
ผมก็ว่าฮะอยู่แต่ฮะบ่ได้พี่ต
เออเออ เออ
ี เพราะว่าเขาอยู่ใน
กู ไอหมู กูไปหัก
เขาอยู่ในเตียงเขาหนู
กูไปหัก สายยาง
มันก็บ่รอดแล้วเนาะ
เพื่อนกูแล้ว
เออ
ผมไม่กล้าขึ้นไปข้างบนเลยผมเห็นหน้าตาผม เขาหาผมมันไส้แล้ว
ยังไม่อยากดูแววตาน่ะไม่อยากดูแววตากูเออ
ไม่ผม
เออ
ผมไปหักแล้ว
ฮะ
สองศพแล้ว
ผมไม่เคยกล้าหรอกไม่กล้า
เป็นตำรวจด้วยนั่นน่ะ เป็นโรคตับ
นี่ผมไม่สนใจแล้ว เห็นไปชะโงกดูผมก็โอ้
ไปถึงนะผมแอบแอบไปข้างหลังเลยหักข้างหลังเนี่ย
เออ คนเฝ้ากี่คนเนาะพี่อิท พี่อิทด้วย เป็ดด้วย อยู่เฝ้า ดูตลอดยี่สิบสี่
เออให้เขาไปเฝ้าไปเขาจะได้ตังค์เยอะ
ผมไม่เข้าหรอกผมไม่เข้าเลย
เขาได้ตังค์เยอะ เงินประกันเขา
โอ้
เอ
เยอะ
ได้เงินเป็นแสนหนอ
อ เอา
ไม่รู้เป็นล้านนะเนาะลอง
ก็ไปเออ
เออ ผมพูดถูกไหมผู้ใหญ่
อืมเออ
ก็หมอเทียนหนอ
คนเรามันคิดแต่อยากได้สมบัติเขาแหละอืม
อืม แต่ผมไม่อยากได้เลยผม
อืมเอออยากได้ทำไมไอ้มึงรู้ไหมเนี่ยไม่อยากได้เพราะคือ
ก็แค่ ไปช่วย
โอ้ทำไว้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วแต่ชีวิตเราอ่ะเออแล้วก็ต่อไปแล้วแต่ลูกอ่ะเออเราทำ
โง่ เออ
มึงรู้ไหม
อันนี้ทำตามความชอบของเราอ่ะ
อย่า
งานปั่นจักรยาน
ครับผม อืม
อีเป็ดมันถาม มันถามกูว่า
ครับ
จำหนูได้ไหม
อืม
กูก็ทำท่าไม่รู้
มันปั่นจักรยานเด้เนาะ
แต่ไปต้องเชื่อกูมันทักทายตลอดเลยนะ
ครับ
อืม
มันปั่นจักรยานเนาะ
มันก็ดี
ออกกำลังกายกับหมอเทียน
เอา เคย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 จีบกันเนาะเคยจีบกันเนาะไอ้วัวไอ้ไอ้รู้ไหมไอ้รู้ไหม
มั่วอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไอ้ถามไอ้รู้ไหม
แต่ผมไม่รู้หรอก
นี่ตอนเรียนอยู่กับพวกเพื่อนเป็ดอยู่แถวสายสองอะไรดูก็ จะจะรู้จักเลย
ก็ปั่นจักรยานเนาะ
แต่พอตอนหลังว่าเอ้า หมอเถียนจีบเลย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 ต้องเปลี่ยนแบบนั้นนะอืมแต่ก่อนเคย อาจจะจีบก่อนหรือไม่รู้
วันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
หมอเทียนจีบอะไร เราไปนอน
ก็กูจะไปรู้เลยเนาะเออ
กิ้ง
ผมจะไปรู้ได้เนาะ
ก็หมอเทียนก็มากินเขาก็อยู่กับเราเออ
ขนาดผม
เออก็มัน
เป็นพี่ชายผมยังไม่รู้เลยเนาะ
อืม แต่กูเดาเหมือน
ขนาดผมเป็นพี่ชาย
เหมือนเหมือนแม่เองน่ะสนับสนุนน่ะในความรู้สึกจะมันไม่ไอเปรียบไม่ได้เดินตามที่ตัวเองต้องการไงอืมใช่ไหมหมู
ครับผม ครับ อืม อืม ก็ปล่อยเขาปล่อย
ใช่ไหมเองไม่ใช่ไหมปล่อยแต่ใช่ไหมอืมอันนี้อืม
ครับ ก็เรื่องของเขาเขาไปยังไงก็เรื่องของเขา
เออ
เราไม่ได้สนใจกับเขา
นั่นแหละเพราะไอ้เป็ดมันถูกยายป่วนบังคับนี่แหละ
ครับ ครับผม
หมูไอ้จีนี่กูเข้าใจนะ
ก็เข้าใจ
อืม
แต่ก็บังคับถูกแล้วแหละ
อืม
แต่ผมพูดไม่ได้
เขาก็รวยเนาะเขาจะรวยเนาะชีวิตเนาะดีกว่าลำบาก
เออเขา
ดีกว่ามา
เนาะเออเออ
อนาคตเขาดีแล้ว
ลำบากอยู่กับเรา
เออ
ครับผู้ใหญ่
ถือว่าดีแล้วเออ
ครับเขาลือ
อืม
ก็เราก็ดีใจกับเขา
อืม
อืมถูกต้องแล้วที
แต่กูไม่ค่อยชอบไอ้นิสัยไอ้หมอเขียนนี่แหละอืม
อืม
แต่พอเห็นหน้ากูที่กูไม่ค่อยอยากคุยด้วยเลย
ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ตอนใหม่ๆ
ไปหักสายยางเลยไป
เออยิ่งคบใหม่ๆสนิทเนาะยิ่งนานๆยิ่งห่างยิ่งห่างยิ่งห่างเขา
ทุกวันนี้
อืม
ผมไม่ค่อยถูกชะตาเลยที่นี่มาติดเตียงปั๊บที่นี่
<laughs>
ผมต้องไปดูแล
อืม
อ๋อ
มึงไปดูทำหาอะไร
ก็ผม
มึงไปหักสายยางเลย
บอกไอ้ไอ้เรื่องยางนะผมคนนี้ครับ ไอ้นี่เรื่องไอ้นี่ของหมอเทียนต่างหากครับ
ก็นั่นแหละไปหักสายยาง
ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องยางนี่ของพี่หนีครับ
ไม่เกี่ยวกับต้นยางไปหักสายยาง
ผมไม่กล้าหรอกครับผมไม่กล้าหรอก
โอ้เดี๋ยวปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนนะมันนานโพด
อย่าไป นี่เขาเลยครับ ของพี่หนีต่างหากของ
อืม อืม
นี่ต่างหาก
ต้นยางไม่เกี่ยว
อืม